แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับรายการเราเนี่ยตลอนมาถึงซอยแปลงนามครับซึ่งเขาบอกว่ามีร้านก๋วยจั๊บเจ้าดังอยู่ในย่านเยาวราชแห่งนี้แหละ
ใช่ วันนี้พามาเช็คอินกันที่ก๋วยจั๊บสามวันค่ะ
ไม่สามวันที่ว่านี่คือต้องรอนานสามวันถึงจะได้กินหรือเปล่าพี่ฝน
หรือว่าเขาเปิดขายแค่สามวัน
อ่ะผมไม่รู้อ่ะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้แบบนี้ตามมันเลยค่ะ
ไป
นี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
หนุ่ม
ะ
คุณน้ำฝนคุณบ๊อบบี้
โอ้สวัสดีครับขออนุญาตยืนตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่
ได้เลย
ขอแท
า
ครับ
รกกลางหน่อยนะฮะ
ได้เลยครับ เอาเลยครับ
โอ้โหก่อนอื่นเลยนะครับนี่ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่หนุ่มครับเจ้าของร้านก๋วยจั๊บสามวัน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมถามก่อนเลยสามวันที่ว่านี่คือต้องรอนานสามวันกว่าจะได้กินเหรอครับหรือยังไง
อ๋อ
ใช่ครับ ต้มสามวันครับกว่าจะได้กิน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับ
อ๋อหยอกหยอกพวกเราเนาะ
มุก
คือที่ร้านเมื่อก่อนขายมาประมาณห้าสิบปี เมื่อก่อนผมขายอยู่แค่สามวัน
อ๋อคือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยขายแค่สามวัน
อ๋อ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนขายวันอะไรบ้างพี่
พฤหัสศุกร์เสาร์ครับ
อ๋อขายแค่สามวันนี้
ใช่
แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับทั้งหมดสี่วัน
เพิ่มมาแล้ว
เพิ่มมาเพิ่มเพิ่มมาอีกหนึ่งวัน
ใช่ครับ แล้วก็ทางร้านก็มีเพิ่มเป็นทั้งหมดสามสาขา
อ๋อ
สามสาขาแล้ว
ตอนนี้มีสามสาขาแล้วด้วย
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนบ้างคะ
มีกาลาประพฤติหนึ่งเจ้าครับ แล้วก็มีที่ปิ่นเกล้าครับ
ครับ
สมเด็จสิบเจ็ด
แล้วก็ตรงนี้เลย
แล้วก็ที่นี่
ใช่ครับ
งั้นต้องมีสูตรเด็ดแน่นอนว่าก๋วยจั๊บของพี่เนี่ยมันเด็ดยังไง
ก็ตัวน้ำซุปกับตัวหมูกรอบของเราก็คือน้ำซุปของเรากลมกล่อมไม่เหมือนเจ้าอื่น
และแอบเห็นว่าสีอะค่ะสีมันเป็นแบบน้ำซุปสีใสเนอะไม่ได้เป็นแบบสีเข้มๆเหมือน
อืม ครับ
ของที่ร้านจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสครับ
ที่เราคุ้นเคย
สูตรโบราณแต้จิ๋วเลย
อ๋อ อ๋อสูตร
ก็คือ
อ๋อ
แต้จิ๋ว
ใช่ครับ
บ้านเกิดผมเลย
อ๋อใช่ครับ
ผมผมครอบครอบครัวเป็นคนแต้จิ๋วเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณหกสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วครับ สูตรนี้
ว้า
อ๋อเหรอ
ครับตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าจนมาถึงพ่อ
ว
ความเข้มข้นของตัวน้ำซุปคือกลมกล่อมหอมแบบไม่ต้องปรุง
เออ
ไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อยแล้วพวกเครื่องในอย่างนี้ล่ะคะที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ที่ร้านจะมีไส้กับกระเพาะที่หอมครับหอมมาก
หอมใช้คำว่าหอมเลยใช่ไหม
ๆ คือ
ไส้นี่ไม่ขม
ที่อื่นเขาจะเหมือนกับประมาณว่าไม่คาวไม่เหม็นถูก
เออ
อ่
ไหมครับ
ครับ
า
แต่ที่นี่หอมเลย
หอมเลย
อุ้ย
หอมเลย
และนี่ชอบกินไส้มาก
เอาจริงเหรอโอ้ย
ลองดูครับ
ต้องลอง
เฮ้ย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวคุณน้ำฝนลองดูครับ
แล้วเครื่องในมีมีอะไรอีกฮะนอกจากไส้กับกระเพาะ
มีหมูกรอบลิ้นไส้กระเพาะตับหัวใจครับ
โอ้เขาครบเลยจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
คนบางคนอาจจะกลัวเรื่องของความสะอาดเรื่องของกลิ่นของพี่บอกหอมแล้วแต่เรื่องความสะอาดล่ะ
ความสะอาดนี่คือแต่ละอย่างที่ที่เอามาลงนะครับอย่างไส้นะครับผมใช้น้ำสามหม้อ
อ๋อ
กว่าจะได้ออกมา
ไส้วันหนึ่งผมใช้สี่โลแต่ผมใช้น้ำวันหนึ่งอะประมาณหม้อหม้อสี่สิบครับสามหม้อ
ค่ะ
เพื่อทำการล้างนี่เหรอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะ
ต้อง
โอ้
ฉะนั้น
ล้างจนกว่าเขาจะไม่มีเมือกหรืออะไร
นี่ต้องมั่นใจนะว่าสะอาด แล้วก็มันถึงได้ พี่เขาถึงได้กล้าพูดว่าหอม
ผมตื่นตีสามไปซื้อของที่ตลาดทุกเช้าก็คือเราต้องไปคัดหมูเองก่อน
ทุกเช้า อ่า
ครับแล้วพอตีสี่ก็จะมาเริ่มทำนู่นนี่นั่น
ครับ
เริ่มทำตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่นะ
ครับออกขายได้จริงๆคือเที่ยง
เที่ยงแสดงว่าร้านพี่เปิดเที่ยง
ครับ ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงด้วยก็คือมาจัดร้านตอนเที่ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ
บ่ายโมงจนถึงกี่โมงคะ
สามทุ่มครับ
อ๋อสาม
แต่บางครั้งก็หมดก่อน
แต่ทีนี้อยากรู้นิดนึงเรื่องหมูกรอบ เห็นบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาอะไรก็ต้องสั่งอย่างนี้ทำวันหนึ่งกี่กิโลคะ
ประมาณสามสิบโลครับ
โอ้โห
สามสิบโล
บางวันก็หมดก่อนด้วยสามสิบโล
ใช่ครับ
ไม่ก็เยอะมาก
เยอะ
หมูกรอบของที่ร้านก็จะกรอบมาก
โอ้โห
เออ
เพราะว่าเห็นแค่หน้าก็รู้อยู่แล้วว่ากรอบ
ครับ
และยิ่งตอนสับเมื่อกี้นี่โอ้โหเสียงแบบ
จริง
แต่เดี๋ยวไม่เท่ากับเราเคี้ยว
ต้องลองชิม
เราต้องได้เคี้ยว
พูดอย่างนี้เกินไปเราจะกินแล้วนะเนี่ย
ต้องลองครับ
จะกินจะกิน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินนะแต่ว่าอยากอยากทราบเลยนะหมูกรอบที่เราเห็นเห็นนี้นี่คือมีการวิธีการทอดหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ต้องลอง ก็คือต้มก่อนครับแล้วค่อยทอด
ต้มก่อนทีนึงเพื่อให้หมูมันนิ่ม
ใช่ครับ
ให้มันสุกก่อนแล้วเอาไปทอดอีกทีนึงเหรอฮะ
ใช่ครับแต่ว่าพวกหมูกรอบพวกนี้ครับคือวิธีของเขาแต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เราจะมาฟิกตายตัวว่าชิ้นนี้ใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไม่ได้
อืม
อันนี้คือต้องใช้ประสบการณ์
ถูกต้องครับ
แล้ววิธีการทำนี่นานไหมกว่าจะได้
อืม
หมูกรอบออกมานอกจากไปต้มไปทอดทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ก็ ประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
แต่แต่ละชิ้นคือเวลาของเขาจะไม่เท่ากัน
โอ
แล้วตอน้ทานเนี่ยครับทานในในก๋วยจั๊บอย่างเดียวหรือว่าต้องมีน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรอีกไหมครับ
ก็จะเป็น
อืม
เมนูเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นหมูกรอบซีอิ๊วครับ
อ๋อจิ้มซีอิ๊ว
อ๋อ แยกไปเลย
ใช่ครับแยกไปเลยชั่วโมงนี้ตอนนี้คือคนชอบกินมาก
นะ
ส่วนใหญ่ก็แบบว่าสั่งก๋วยจั๊บชามหนึ่งแล้วก็สั่งหมูกรอบแยกอีกด้วย
ใช่ครับเช่น
เออ
บ๊อบบี้ถามเยอะแล้วหิวแล้ว
เฮ้ยหิวแล้วเหรอ
หิวแล้ว
เฮ้ยงั้นผมขอถามผมขอถามต่ออีกสักชั่วโมงได้ไหมฮะ
ทานเลยดีครับ ได้ครับสอง
ผมชอบพี่
ไม่ได้
ชั่วโมง
ผลหิวอะ
หิวแล้ว
หยอกนะหยอกนะเอาโอเคถ้าเราหิวแล้วผมว่ารบกวนพี่หนุ่มหน่อย
ได้ครับผม
ทำเมนูที่พี่ว่าเด็ดที่สุดมาให้พวกเราทานหน่อย
ได้ครับ
ได้ไหมโอเค
เดี๋ยวรอชิม
มันเดี๋ยวคุณบ๊อบบี้กับคุณฝนนั่งเลยครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอชิมนะค
ครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับอ่า
ะ
พี่ฝนเป็นยังไงรสชาติโอ้จะหมดถ้วยแล้วเนี่ยเร็วมากเลยเป็นยังไงชอบอะไรที่สุดในก๋วยจั๊บนี้
จะหมดแล้วอะ น้ำซุปกับไส้ เป็นหนึ่งในใจมาก เพราะว่าฝนเป็นคนชอบกินไส้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือแบบ อื้อฮือ ไส้สะอาดไม่ขม แล้วก็นุ่มไม่เหนียว คือแบบ <gasps> ฟินมาก
เออที่เขาบอกว่าไส้หอมนี่คือเรื่องจริง
หอมจริง
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ
ส่วนตัวของผมนะครับผมชื่นชอบหัวใจมากๆเพราะว่าเดิมทีอ่ะไม่ได้เป็นคนกินหัวใจบ่อยนะแต่ร้านนี้หัวใจของเขาไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นสาบเลย
อืม
รวมถึงมันนุ่มมากแล้วความเป็นริ้วของหัวใจอ่ะผมรู้สึกว่าพอทานไปปุ๊บอ่ะมันจะมีความแบบสู้ฟันอ่ะหนึบหนึบสู้ฟันและอร่อยมากและที่สำคัญที่สุดที่ผมมองนะคือน้ำซุปถ้าน้ำซุปอร่อยผมว่ากินกับอะไรก็อร่อยไปหมดเลยเต้าหู้เขาต้มในหม้อเมื่อกี้คือผมยืนดูอยู่แล้วพอเขาตักเข้ามาในถ้วยอย่างเงี้ยคุณเชื่อป่ะกัดเข้าไปปุ๊บความหวานของเต้าหู้ความเป็นพริกไทยที่มันซึมเข้าไปในเต้าหู้อ่ะมันกลมกล่อมมากผมเชื่อนะว่าพอน้ำซุปดีกินกับอะไรก็ดีไปหมดเลยอ่ะ
อา
work มากอร่อยครับ
น้ำซุปเป็นแบบซุปน้ำใส เน้นแบบว่าความใส่พริกไทย
อืม
มากินแล้วรับรองถ้าเป็นหวัดอยู่นี่แบบโล่ง จมูกโล่ง
จมูกชื้นเลยทีเดียว
หายแน่นอนแล้วก็แบบว่ามันเหมือนทำให้เราร้อนเนาะ
เออ ใช่
ร้อนแต่แบบ แบบดีอะ มันเหมือนได้ขับเหงื่อขับอะไรอย่างเงี้ยออกมา
เป็น feeling เหมือนร้อนแบบสุขภาพอะเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านเขาเช่นเดียวกันนี่ครับหมูกรอบขออนุญาตเลยแล้วกันหยิบขึ้นมาชูคุณผู้ชมดูหน่อยดีกว่า
อา ๆ ชิ้นใหญ่เลย
นี่ชิ้นใหญ่ไปเลยฮะหมูกรอบเขาคุณดูความเป็นสามชั้นที่กรอบนอกนุ่มใน
อืม
ของจริงมีจริงและอร่อยจริงฟังเสียงนะครับชัดๆอีกรอบหนึ่งนี่นะจิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานนะแบบนี้แบบนี้นี่นี่นี่
อืม
ปั๊บนี่นะกินโชว์ไปเลยอือหือ
กรอบมาก
อืมอธิบายอ่ะลูกอธิบายเลย
อ้าว คนกินไม่อธิบายเหรอ?
อืมกินต้องเคี้ยวก่อน
หมูกรอบกรอบมาก แต่ว่าฝนอะเป็นคนชอบแงะตรงแบบส่วนที่มันเป็นหนังกิน คือหนังเขาแบบกรอบมาก ใครที่ชอบกินทั้ง ทั้งส่วนทุกส่วนอะคงฟิน เพราะว่าเนื้อนุ่ม แต่หนังยังกรอบอยู่
อืมแล้วสมชื่อนะสมชื่ออย่างที่เขาว่าจริงๆพูดถึงราคาหกสิบบาท
คุ้ม
คุ้มมากแล้วคุณสั่งกินอย่างเงี้ยเนี่ยตกประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบสองคนอิ่มคุ้มไหมครับสุดยอดเลยโอ้โหอิ่มเลยพี่ฝน
ให้แบบ เนาะ
อิ่มมากดูสิครับคุณผู้ชมกระพริบตาเดียวหมด
เกลี้ยง
นี่ผมบอกเลยนะครับวันนี้เนี่ยอิ่มแล้วก็อร่อยมากๆนะนี่ผมบอกเลยผมสั่งกลับไปฝากครอบครัวเนี่ยอีกเยอะเลยพี่ฝนได้สั่งเอาสักถุงไหม
อืม ไม่สักถุงได้ไหมอะ หลาย ๆ ถุงเลย
เอาเยอะเลยเหรอ
อร่อย อร่อย ชอบมาก
โอ้โหแน่นอนนะฮะใครที่อยากจะมาลองทานแบบพวกเราต้องมายังไงครับพี่ฝนครับ
มาได้เลยค่ะ ร้านก๋วยจั๊บ สาม วันนะคะ ร้านอยู่กลางซอยแปลงนามถนนเยาวราชนี่เองนะคะ เปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ เวลาเดินทางมานั้นง่ายมาก
จริงครับ
มา เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีวัดมังกรเดินเข้ามานิดเดียวถึงแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับส่วนช่วงหน้าครับจะมีโปรอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับถือโทรศัพท์รอไว้เลยนะจ๊ะพักสักครู่ครับ
พลาซ่า พลาซ่า
เป็นไง
โอ้โฮ คุณ หมูกรอบน่ากินมาก
โอ้โฮน่ากินมากจริงๆเนี่ยเห็นไหมเรารู้แล้วว่าทำไมต้องสามวันก๋วยจั๊บอื้อฮืออร่อยจริงๆค่ะส่วนวันนี้นะคะยังมีช่วงช่วยกันแซ่บเหมือนเดิมจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมปูนิกาค่ะอันนี้เป็นน้ำน้ำมะพร้าวนะคะจากสวนออร์แกนิกด้วยนะ
อืม อืม ครับ ครับผม
ไม่ใส่สารกันเสียไม่ปรุงแต่งและไม่ผ่านความร้อนใดๆเลยราคานะคะก็คือขายเป็นแพ็คสิบห้าขวดแต่เดี๋ยวให้บุชลองชิมดูว่ามันจะแบบหอมสดชื่นอร่อยขนาดไหนและที่สำคัญไม่มีน้ำตาลเพิ่มเติมเลยนะอันนี้จะเป็นน้ำตาลแบบจากมะพร้าวธรรมชาติเลยให้บุชลองชิมดูนะถ้าทานจะสดชื่นน่าดูถ้ายิ่งเอาไปแช่เย็นนะจะอร่อยกว่านี้อีก
อือฮึ อืม โอ้โฮคุณ อร่อย อร่อยมาก
เป็นไง
คือมันเหมือนแบบเป็นน้ำมะพร้าวเพียว ๆ สด ๆ คลีน ๆ เลยอร่อยมาก
อืม เหมือนมาจากลูกมะพร้าวเลยไหม
ครับผม
และที่สำคัญซื้อไปนะคะถ้าแช่ช่องฟรีซเนี่ยก็คืออยู่ได้นานถึงเนี่ยเป็นปี
อา
บอกเลยว่านานมากๆนะคะแต่ถ้าซื้อไปแช่เนี่ยไม่เกินเจ็ดวันก็คือกินได้เลยนะคะนอกจากนั้นแล้วมีพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมด้วยบูชอันนี้ใช้น้ำมะพร้าวออร์แกนิกนะคะก็จะนิ่มอร่อยหอมแล้วก็หวานน้อยเหมือนกันไม่มีสารกันเสียราคาขายนะคะสิบสองถ้วยจากปกติห้าร้อยบาทลดเหลือสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทและยังมีมะพร้าวแก้วด้วย
ครับ อืม ครับ อา ครับผม อืม โอ้โฮ ไหน?
มะพร้าวแก้วคือจะมีความนิ่มหอมหวานนี่ไงลองชิมดูนี่เลย
อืม ขอชิมหน่อยมะพร้าวแก้วนี่นะ
ใช่ อันนี้เขาจะขายเป็นสามกล่องนะคะ ก็คือกล่องเล็กเนี่ยปกติสองร้อยบาท ลดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทไปเลย เป็นไงรสชาติ
หนึบ ๆ แล้วก็มันจะมีความหวาน แต่ที่สำคัญคือหอมมาก
หอมมากเลย
พอยิ่งมันแบบเป็นแก้วเนี่ยยิ่งหอมอืม
อืมถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าของเรานะคะคุ้มค่ามากๆเลย
ครับผม
เพราะว่าราคาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยรวมส่งทุกรายการเลยก็คือไม่เสียค่าส่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆคุณผู้ชมค่ะ ทวนอีกทีนึงนะ
ครับ
น้ำมะพร้าวเนี่ยสิบห้าขวดปกติหกร้อยบาทเลยนะ
อา
แต่วันนี้ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าเอาไปเลยแพ็คห้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะใครสนัใจนะคะโทรมาเลย
คร บ
ศูนย์ แปด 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 สอง แปด สาม เก้า สาม หก ค่ะ
ครับผม
ใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
มาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้นะ นี่ คุณ
คุณวทูลไหมคะ อ่านแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ใช่ก็ค่ะ
ครับผมมาทูนเนาะขออนุญาตถ้าอ่านผิดเนาะ ครับผม
อะ นี่คุณผู้ชมทางบ้านเขาแซวเธอด้วยแหละ
ฮะ
ว่าช่วงเนี้ยไม่อยู่ห้องครัวเลยเหรอ
โอ้ยก็เดี๋ยวนี้ติดไปเที่ยวติดไปญี่ปุ่นไงคือญี่ปุ่นเปิดประเทศไงคุณ
อุ๊ย ทำไมไปบ่อยจังอะ
ไม่รู้สิแต่เอาเป็นว่าถ้าแฟนรายการนะครับอยากให้ผมไปเที่ยวประเทศไหนหรือจังหวัดไหนในไทยนะครับก็มาบอกได้เลยในแฟนเพจแล้วก็ฝากช่วงแชทแซบเช็คอิน
อืม ใช่ เป็นช่วงใหม่ของเรา
ครับผม
จะบอกว่าพิธีกรคนอื่นก็ได้เที่ยวบ้างเนาะ ก็จับเป็นคู่ไปอะไรแบบเนี้ยอย่างพี่ฝน
อืม ครับผม
พี่ป๊อปปี้ เห็นเปล่า
ใช่
เขาก็ไปกินก๋วยจั๊บกันอร่อยเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งช่วงเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะแนะนำพวกเราไปร้านลับที่ไหน หรือว่ามีที่ไหนน่าสนใจสามารถบอกพวกเราได้เลยนะคะ พวกเราก็จะไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศได้หมดเลย
อ่า อืม ใช่เลย
แต่ว่าตอนนี้ต้องจับชื่อใหม่นะคะ
และร้านลับก็จะไม่ใช่ร้านลับอีกต่อไปนะถ้าเราไปอ่าชื่อคุณต่อมานะครับ
เพราะว่า <chuckles> จริง คนต้องแห่ไปกิน คุณสุมนนะคะ ขออนุญาตโทรไปใหม่ค่ะ
ครับผม
วิธีลุ้นรับของรางวัลยังไงบ้างบุช
มา ก็คือส่งชื่อนามสกุลและเบอร์โทรมานะครับมาได้ที่ ไลน์ แอดแซ่บพาซ่าครับผมและชื่อของคุณก็จะอยู่ในกล่องนี้เลยครับแล้วก็รอสายเราเท่านั้นเอง
อืม
ง่ายมากๆเลย
ของรางวัลของเราก็ดี
นี่แต่เราอยากแจกนะเนี่ยวันนี้มีของรางวัลของเราคืออะไรครับ
เตาอบไฟฟ้าแบบยี่สิบเอ็ด
อ่า
ลิตรด้วยแบบนี้ทำได้หลายอย่างใช
ปกติเราแจกทุกวันนะแต่วันนี้ยังไม่ยังไม่มีคนรับสาย
่ <chuckles> ต้องรับสายนะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะยังมีละครเหมือนเดิมค่ะละครอา
สวัสดีค่ะ
อ่ารับแล้ว
รับสายพอดีเลย สวัสดีค่ะ โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
จ้า
ได้ส่งรายชื่อมาหรือเปล่าเอ่ย
ได้ส่งค่ะ
อาส่งนะคะ
เย
วันนี้เป็นผู้โชคดี
้
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
อยู่นนท์อาใกล้
ใกล้ๆเลย
ๆ เลยค่ะ
จ้า
วันนี้เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้ของรางวัลเป็น
อ่าเป็นหม้อเตาอบของสมาร์ทโฮมครับผม
นี
อ๋อ
่ ยินดีด้วย
เย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะดูประ
้
ของ
จำเลยค่ะ
นี่ของ
ครับ
สาว
รางวัล
ผม
สาวสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า
<chuckles> มีสุดหล่อด้วยอยู่ข้าง ๆ
<laughs>
จ้า
บุชของเรา
ครับ
จ้ะพี่ เดี๋ยวทางทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับ
จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะขอบพระ
สวัสดีค่
ับ
คุณค่ะ ค่ะ สวัสดี
ะ วุ
โอ้
ย ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีคร
แซ่บพาซ่าส์สวัสดีค่ะ
ั บ
พลาซ่า